สบายดีทุกคนเนาะวันนี้พบข้าพเจ้าอีกแล้วเนาะเปเล่เนาะกับกาฝากเนาะเรียนสายเรียนกาฝากอันนี้จะมาพิธีการเนาะติดตั้งลูกลอยไฟฟ้าเนาะใส่กับถังน้ำเนาะกับใส่กับเป็นใดจะลวดเนาะเราจะลวดเนาะแล้วก็เข้ากับฝังหน้าเนาะเต็มแล้วมันกระตัดเนาะตัวนี้เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยการลอยไฟฟ้าจะเป็นยังไงเนาะ ออกมาซึ่งมันจะมีเป็นสายน้ำตาลเนาะตัวน,นี้เราเ็ดวิธีการเต็มแล้วตัดเนาะตัวนี้สายน้ำตาลเขาพันไว้ธรรมดาอยู่บอริโต้กับอย่างเลยแล้วตัวน,นี้เนาะเป็นใยเป็นสายเนื้อหรือว่าลายก็จะเอามาจากควา,ามน้ำเนาะและ้วการมาโตเขากับสายสีฟ้าเนาะตัวน,นี้นะสายสีฟ้าเข้าไปหาลูกลอย,อยแล้วก็ออกจากลลูกลอยมาจะเป็นสายสีดำเนาะ สายสี่ดำตัวนี้เนาะออกมาจากรลูกลอกย,ลกยเนาะออกจากส่ตัวนี้เนาะอันกับใสยตัวนี้เนาะเป็นสายสี่ดำเนาะเพาพันเะข้าก,กากับใส่อ่าตัวนี้ยกกระชากเอาเป็นสายเนื้อซะเนาะตัวสายตัวนี้ก็เป็นสายเนื้อแล้วตัวนี้ก็เป็นสายเนื้อไปกันเนาะแล้วก็มา,มาเสียบเข้ากับไบรกเกอร์เนาะเมือง <ulk Haz en> นี้จะเป็นลายและเบืองนี้จะเป็นเนื้อเนาะสายเนื้อที่ว่าต่อเข้ากับลูกลอยเนาะจ้าวจ้าวจ้า อันนี้ก็ถังน้ำเราตีหอดนปอนลูกลอยไฟฟ้าลงไปแล้วเนะาะเลยไฟฟ้าเนาะแต่เรื่องไฟฟ้าก็จะเป็นอันนี้นเนาะออกมาซึ่งมันจะมีเป็นตอนนี้เนาะวิธีการติดตั้งลูกลอยไฟฟ้าเนะาะใส่กระถังเออมื่อน,นิดนึงเนาะนี่ก็ต่อมาพี่ทำให้เนี่ยอันนี้ต่อสายเนาะเอามาเบิังเนาะกันตั้ง นี่เข้าทํางานอย่เนาะอ่าอันนี้เฮาติดตั้งแบเรนะครับคเนาะตอนนี้ีการเฮาก็ติดตั้งสําเร็จแล้วเนาะอเอาไฟเนี่ยดูดิไป

อมันคทไมตรงนี้นม,มน้นเจ็มมันกจ็จะตัดได้ที่เราอ่ะถือว่าการติดตั้งตัวนี้ก็คิคสั้นหนตัวนี้นะ ถ้าผู้ใดบรเข้าใจหรือว่ามันอย่างก,ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาสอบถามได้เนาะตอนนี้เหตุการณ์คืนมันก็นเลยจะบบค่อยแจ้งปนันไดเนาะอ่ะขอบใจเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ส่องไปเรื่อยวิธีการแอนเดอร์เนาะแล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้ข้าพเจ้าเฮ็ดคลิปต่อไปได้เด้ออ่ะสำหรับคลิปนี้ก็บบุ๋มี่ยังไรเนาะตามไ้ดูฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ให้เด้อข้าพเจ้ารเารื่อยๆกับฝากเราไหมเนาะ กิดตังลูเลยไฟนอ้อเด็ดก,กันขึ้นเนะ้ะมันนี้เนอ้อใกล้ขนาวแล้วฮักษาสุขภาพเด้อทำสมอ่ะขอบใจ